ก็สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี เอฟ ซี จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้มี รถอ่า ดำให้เป็นเจ้า บีเอ็มฝาแดงครับคันนี้ เครื่องฝาแดงสองพันห้าครับ โอ้มาเต็ม พิกัดเลยครับวันนี้ เครื่องนิ่มจิ๊บครับ ดำ ก็ อันนี้มีเล่มทะเบียนครับภาษีขาดเกิน ก็ เปิดราคาที่ เจ็ดหนึ่งเก้าครับ ท่านใด หารถ ที่อับดำไปใช้ ก็ ลองมา ดูมาชมได้ครับ มาแบบปูนๆครับ เออเรามาชมจังหวัดดำกันครับอ่ะ มาชม อ่า ดำ กระบะดำบิ๊กเอ็มฝาแดงครับดำดินวันนี้ มาแบบเต็มกระบะครับ เอาไฟฟ้าขึ้นแบบสบายๆครับ อุ้ย ก้อนใหญ่จัง